ครับสวัสดีครับพบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะฮะ วันนี้เรามาอัปเดตงานฮะ ตัวฐานของพระแก้วมรกตเศียรโล้น เก้านิ้วนะฮะตัวฐานจะเป็นหินขาวนะครับ ส่วนตัวองค์นี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอส่งขัดเงาแค่นั้นเองนะฮะ นี่ส่วนตัวฐานจะเป็นบัวคว่ำบัวคว่ำบัวหงายนะฮะ นี่ฮะฐาน และเราตัดให้ได้สัดส่วนขนาดที่เราต้องการก่อนนะครับ เราติดตามกันเลยนะครับผม นะครับขั้นตอนที่เราเก็บเก็บ ทรงให้มันกลมนะฮะ กลมได้สัดส่วนของฐานฮะ แล้วเราก็จะมาแบ่งครึ่ง บัวคว่ำบัวหงาย อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ไม่ใช่เบาๆนะหนักเนี่ย ฐานนี่จะหนักกว่าองค์พระเยอะแล้ว เวลาส่ง พัสดุก็จะหนักหน่อยค่าใช้จ่ายก็จะเยอะ ช่วงโควิดนี้นะครับ ถ้าไม่มีช่วงโควิดธรรมดา ผม จะไปส่ง ด้วยตัวเองนะฮะใกล้ไกลก็ไปส่งได้ฮะเพียงแต่ลูกค้า ให้ค่าที่พักค่าน้ำมัน ผมก็ไปส่งได้ครับ เดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ หลังจากพักกินข้าวเที่ยงเรียบร้อยก็เริ่มงานกันต่อเลยฮะ ในวันอาทิตย์ ที่เท่าไหร่ลืมแล้วนะ เอาเป็นว่าวันอาทิตย์นะครับ ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เริ่มงานตอนบ่ายครับผม ที่เราขึ้นรูปได้ขนาดนี้ต่อไปเราจะมาวาด กลีบบัวนะครับ ข้างบนก็เจาะลงนิดนึง กลีบบัวรอบแล้วก็ ขึ้นโต๊ะ ลงมือกดหยาบก่อนนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับ ครับตอนนี้ผม ในการแกะขั้นตอนในการแกะสลักฐานนะก็ ตอนนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม นี่นะฮะ นี่คือชุดของ พระแก้วมรกตนะฮะ ฐาน ลูกค้าต้องการบัวคว่ำบัวหงายนะ ฐานพระแก้วจริงๆจะเป็นฐานสิงห์สุบรรณนะครับ สูงกว่านี้รายละเอียดจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่เป็นฐานบัวคว่ำบัวหงาย มาอัปเดต ล่าสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เดี๋ยวรอติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับผม ครับผมอัปเดตฐานล่าสุดนะฮะ ตอนนี้ได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม เดี๋ยวมาต่อพรุ่งนี้นะครับ เพราะในวันนี้เย็นแล้วจะหกโมงแล้วครับผม พอดีมี เอฟ ซี ทักมานะฮะให้ ถ่ายทำ ขั้นตอนในการแกะด้วยนะฮะ เดี๋ยว ต่อไปผมจะพยายามทำนะฮะถ้าไม่ลืมฮะบางทีลืมตลอดเลยครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิป ตอนทำด้วยนะครับ ถ้าไม่ลืมนะฮะพยายามจะไม่ลืม เพราะว่า เอฟ ซี อยากเห็นนะครับผม เดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยกันต่อครับผม ตอนนี้ได้เวลาพักผ่อนแล้วครับจะหกโมงเย็นแล้วฮะ อย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่ฐานพระแก้วนะฮะ ส่งบัวคว่ำบัวหงายนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ มาลุยกันต่อฮะพรุ่งนี้คงเสร็จนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ พบกับช่องนิกรคนสร้างศิลปะนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตงานล่าสุดของลูกค้า มุกดาหารนะฮะเป็นพระแก้วพระแก้วมรกต เศียรโล้นนะฮะ องค์เป็นหินเขียวอินเดียนะครับ หน้าตักเก้านิ้ว ส่วนฐานเป็นหินขาวนะครับ ตอนนี้ ขั้นตอนในการแกะสลักก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นการ ส่งขัดเงา นะครับ ก็เป็นขั้นตอนที่เสร็จสมบูรณ์แล้วฮะถ้าขัดเงาเสร็จ ก็ ก็จะทำการแพ็คส่งลูกค้า ทางบริษัทขนส่งนะฮะ เดี๋ยวจะรดน้ำให้มันชุ่ม เนี่ย ถ้าโดนน้ำชุ่มความเงาก็จะจะสวยถ้าขัดเงาแล้วจะสวยกว่านี้นะฮะหินเขียว อินเดียนี่นะครับ ถ้าเราสั่งเป็นแยก ฐาน เอาเป็นสีขาวเนี่ย องค์ตัวองค์ก็จะเด่นขึ้นมานะครับผม ถ้าเอาสีเขียวเหมือนกันแล้วมันจะอำกันนะครับ ผมแนะนำลูกค้าแบบนี้นะลูกค้าก็ตัดสินใจลูกค้าหลายคนแล้วฮะที่ทำตาม ที่ทำตามคำแนะนำของผมนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่จะติดต่องานก็ได้เชิญเลยครับ ที่ ศูนย์ หก ห้า ห้า สี่ สาม หนึ่ง เก้า สอง สาม นะครับ หรือทาง เฟซบุ๊ก ก็นิกรช่างแกะสลักพระพุทธรูปนะครับ เฟซบุ๊ก ผมนะครับ ถ้าเป็นเพจก็นิกร คนสร้างศิลปะเหมือนกันครับชื่อเดียวกับช่อง YouTube นะเพจ Facebook นะครับ ถ้าจะให้ดีติดต่อทางเบอร์มือถือที่ผมลงให้ ดีกว่านะฮะจะชัดเจนดี นะอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่อง YouTube ต่อไปนะครับ เพื่อที่ เอฟ ซี ทุกท่านจะไม่ได้พลาด คลิปคลิปต่อไปนะฮะว่าผมจะต้องทำอะไรบ้าง งานอะไร ลูกค้าคนไหนสั่งอะไรมาบ้างนะครับผม อย่าลืมนะฮะ เข้ามาเม้นติชมกันได้นะครับผม กับ ช่างบ้านนอกช่างนิกรนะฮะจะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะครับ คำว่าศิลปะไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ผมต้องพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆนะฮะอาจจะไม่เก่งพอ อยู่ที่ความพยายามและ ความฝึกฝนตนเองนะครับ ฝากด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม